มาช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงแชทชิดๆนะฮะก็จะเป็นช่วงที่ให้คุณผู้ชมเนี่ยที่มาแชทมาส่งคำถามไว้เนี่ยเราก็สุ่มเลือกครับแล้วก็มาพูดคุยกับศิลปินแบบใกล้ชิดกันเลยทีเดียว
ครับ
นะฮะแล้วก็ตอนนี้คุณเต้นมาแล้วด้วยนะครับครบเลยนะสวัสดีครับเต้นสวัสดี
ต้อนรับเลยเต้นเข้ามาเล
สวัสดี
ย
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเต้น
ค่ะ
ไปไหนมาไปโคราชมา
ใช่ค่ะเพิ่งเพิ่งกลับมาแล้วก็รีบแว้นมานี่เลย
ฮะ แต่รู้สึกว่าตาเนี่ยพักผ่อนน้อยเลยนะตอนนี้ใช่ไหม
อืม
ค่ะ ใช
ใจ่เย็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ว่ากันเพราะเราเข้าใจวันศุกร์ด้วย
เขิน
อืม
เนาะรถก็ต้องติดเป็นธรรมดา
ค่ะ
ครับผม
ก็ต้องขอโทษด้วย
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรพอ
ทุกคนให้อภัย
เต้นไม่มาก็สนุกดีเหมือนกัน
เอางั้นกลับแล้วค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าไปแกล้งน้องเออ
เตชินใส่เต็มไปหนึ่งดอก
อ่ะในช่วงนี้ชายชิดๆนะฮะ
ครับ
ทางบ้านมาสองท่านกันแล้วแนะนำตัวกันหน่อย
แล้วเดี๋ยว
ไม่ด้วยอ่ะ
โอเคสวัสดีครับผมเอาไม่เปิดยัง
เปิดแล้วครับ
โอเค
อาร์ตอย่าตบอาร์ตอย่าตบแขกเฮ้ย
ไม่ไม่ไม่จะจะเปิดจะเปิดให้เปิดไมค์ให้น้องเปิดไมค์ให้น้อง
เอ้ยอย่าตบเอ่อคุณผู้ชม
ครับสวัสดีครับบุงกี้นะครับผม
บุงกี้
ครับ
ครับผม
ชื่อแรกที่ใช้ชื่อว่า
เหวินครับ
ทำไมเปลี่ยนเป็นบุงกี้
ก็คือแบบจริงๆเพื่อนเขาเรียกเพื่อนที่โรงเรียนเขาเรียกผมว่าบุ้งบุ้งไงแต่ว่าผมก็เสริมหน่อยเอากี้มาด้วยเอาแบบดูน่ารักน่ารักหน่อยมีเอ็กกี้มีนิกกี้แล้วก็เอาบุ้งกี้หน่อยจะได้น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ๋อครับครับครับ
อืม มุงกี้นี่เป็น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 ป่ะฮะ
ครับ เต็มเต็มเลยครับ
เป็นเป็นเป็นป่ะ
เป็นเป็นหรือเปล่า
เป็นอะไร
เป็นนักบอลเป็นอะไร
อะไรครับ
เออเป็น
เงี้ยเออเป็น
อะไรเงี้ย
มันก็คนธรรมดาคนธรรมดาธรรมดาธรรมดาแหละครับ
เออเนี่ยความ อ๋อโอเคโอเคบุงกี้บุงกี้
อ๋อ
โอเค
บุงกี้
นี่
ครับผม
บุงกี้
เด็กปั้นผมเลย
โอ้โห
เด็กปั้นผมเลย
โอ้ขอบคุณมากเลย
ปั้นไปในทางอื่นเลยนะปั้นไปทางแย่
โอ้โห
อ่ะอีกท่านหนึ่งครับ
เอ้ยอาร์ตผมว่าทุบทิ้งแล้วปั้นใหม่เหรอ อันนี้น้องอะไรครับ
กระปุกค่ะ
น้องกระปุกอือหือมาเต็มเลยกระปุก
ครับ
ถือไหม ไม่ถือ
อ่าอ่ะโอเคให้สองคนถามเลยบุงกี้กับกระปุกบุงกี้ก่อนแล้วกัน
ครับผม
โอเคครับ
ถามใครครับ
ถามทั้งคู่เลยได้ไหมครับโอ
อ่ะได้
ครับ
เค
เชิญเลย
คำถามแรกก็คือว่า ถ้าสมมติว่าเนี่ยพี่เต้นกับพี่เตชินเนี่ยจะมีซิงเกิลใหม่ที่จะเปิดในโอกาสต่อๆไปเนี่ยแล้วเพลงที่ว่าเนี่ยเป็นเพลงที่จะมีนักร้องรับเชิญมาร่วมร้องเพลงมา featuring กันด้วยอยากจะทราบว่าพี่เต้นกับพี่เตชินเนี่ยอยากจะร้องเพลงกับใครมากที่สุด
ถามยาวจังด้วย
อ่าผมจะสรุปคำถามน้องเขาให้
เป็น
เออ
เดี๋ยวก่อนนิดนึงขอเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งหรืออาจเป็นเป็นวงก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขออีกทีพี่จำไม่ได้ว่ะ ขออีกทีขออีกที
คืออยาก
มางานสัมมนา
<laughs> เปล่าครับเปล่าคืออยากจะบอกว่า พี่เต้นกับพี่เตชินเนี่ยอยากจะร่วมร้องเพลง featuring กับใครมากที่สุด
แค่นี้แต่แรกก็จบแล้ว
ครับ
เออ
อ่ะ
มา
โอเค
พอลากสักครึ่งวัน
พี่ ถามพี่เต้นก่อนแล้วกันพี่เต้น
อยากร้องคู่กับเตเนี่ยแหละค่ะเพราะ
ครับ
อ๋อ
ว่า ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยร้องเพลง featuring กับเตชินเลย
อืม
เอ้าจริงเหรอ
จริงๆจริง
แต่เคย featuring กันแล้วนะฮะ
จริงเหรอ
ๆหมายถึงเออหมายถึงเวลาไปขึ้นคอนเสิร์ตแล้วก็
อ๋อ
feat เฉยๆ
อ่าอ่าอ่า
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเพลงซิงเกิลที่เป็นแต่งใหม่เนี่ยเรายังไม่เคย
ครับ
อ่าแต่ว่าสนิทกันแต่ว่ายังไม่เคย
ใช่ฮะ
ใช่
คือ
เคย
ค่ะ
ด้วยความ
featuring เออเคย
ไม่เคย
featuring แล้ว
เคยเวลาไปไปไปพักต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้กันนะฮะ
คอนเสิร์ต
ใช่ครับเคยร้องเพลงร่วมกัน
ใช่
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ใช่ทำไมล่ะ แก
ไม่ก็พักต่างจังหวัดไปไปคอนเสิร์ตต่างจังหวัดไง
แก
อ๋อ
แล้วก็ร้องเพลงด้วยกันอะไรอย่างงี้
อ๋ออันนั้นเป็นแบบว่ายังไม่เป็นทางการก็เคยกันบ้างแล้วแต่ว่าอยากอยากทำเป็นทางการออกมา
เคยแล้ว
ใช
อะไรอย่างนี้ว่างั้นเถอะนะฮะ
่
ไอ้นี่ก็สอตลอด
โอ้โห
สอตลอด
ก็พ่อเขาปูตั้งแต่เริ่มรายการอ่ะ
ไอ้พี่ต้อ
ทำไมต้อง เอาแล้วเตเตชินอ่ะ
เออ
เอ่อถ้าสำหรับ
ไอ้นี่ไอ้บุ้งกี้เขาถามใครอ่ะ
ถามสองคนเลย
ถามสองคนใช่ไหม
ครับ
อ่าสำหรับผมนะฮะก็เต้นอยาก featuring กับผมผมก็คงขอ featuring กับหนูนาแล้วกันครับ
นั่นแน่
เพราะว่ากับเต้นเนี่ยผมไม่กล้าร้องกับมันจริงๆ
ทำไมอ่ะ
อืม
มันเสียงดีมากครับ
เอ้ย
อ๋อ
ทุกครั้งที่เขาขึ้นเวทีแล้วร้องเพลงก่อนผมผมจะมีความรู้สึกว่าใครว่าคิดให้มันขึ้นไปร้องเพลงก่อนผม
อืมอืม
คือไม่กลัวว่าฉันจะตายบ้างหรือไงอะไรเงี้ยฮะแต่ถ้าอยาก
ครับ
อ๋อ
featuring จริงอยาก featuring กับหนูนากุลมันโฮเนี่ยครับเพราะว่า
เพราะว่าเขาเสียงไม่ดีเท่าเรา
น้องเขาเป็น ใช่ครับ
พอเต้นเสียงดีเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ขึ้น
ใจเย็นดิใจเย็นดิไม่เอาดิอย่าลงดิไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ฮะ ไม่เอานะ ไม่ไม่ไม่
คุณหนูนาเสียหายเลย
โอเคโอเคอ่า
เฮ้ยบุ้ง
อะไรครับ
จังหวะขึ้นน่ะรับด้วยได้ฮะเข้าใจเปล่า
โอ้โห โอ้
ไม่ใช่มานั่งถามคำถามเฉยๆช่วยกันทำงาน
อ่ะ
เอ
ด้วยบางทีพี่ไม่ทันไง
ครับ
อขนาดนั้นโอเคโอเค
โอบเลยไม่เอาพี่เต้ไม่เอาไม่เอาอย่างเงี้ยเออขึ้นนะ
โอเคโอเคโอเค
โอเคอ่ะโอเคก็คือ
นานๆ นานๆเห็นศิลปินป๊อปขึ้นที
<laughs> ปกตินึกว่ามีแต่ร็อก
ครับผมนึกว่าสายร็อก
ก็คือเต้นอยาก feat กับเตชินเตชินอยากไป featuring กับหนูนา
ครับ
อืม
โอเคไหมบุ้ง
โอเคเข้าใจแล้วเคลียร์แล้ว
โอเคนะคำถามต่อไปคิดไว้ในใจ
ครับคิดไว้แล้ว
ครับ มาที่
กระปุก
เต็มโต๊ะ
โอ้ย
กระปุก
กระปุก
ก็เห็นพี่เตกับพี่เต้นสนิทกันและถ้าวันหนึ่งแบบว่าไปต่างจังหวัดกันแล้วแบบเกิดสลับร่างกันขึ้นมาจะทำยังไง
โอ้
เออ
จินตนาการสูงมาก
เออเออคำถามนี้แหละ
ตื่นขึ้นมาเป็นอีกคนนึงอะไรเงี้ย
ขอตอบก่อน
กับอ่ะไม่ไม่
อ่ะไม่ไม่
ผมจะกินยาเบื่อให้ตาย
เฮ้ย
โอ้ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผมทนไม่ได้กับร่างแบบนี้
เฮ้ยบ้าทำไมอ่ะ
ล้อเล่น
เออ
ถ้าสลับกันก็คงดีนะก็คงแบบแก้ผ้าแล้วก็ดูว่าเอ๊ะ
อ่า
มีส่วนไหนที่อัปลักษณ์ที่สุดบ้างนะ
แล้วแล้วถ้าเต้น เต้นในร่างไม่ใช่ถ้าเต้นในร่างเตชินแล้ว
อ่ะ
แล้วชี้แก มีแค่นี้เองเหรอวะ
เออ
หมายกล้ามกล้าม
โอ้ โห
กล้ามเนื้อ
วบเลย
กล้ามเนื้อมีแค่นี้เองเหรอเห็นก็เป็นทุก
เนื้อกล้ามเนื้อ
อ๋อ
เออ
วันทำไมกล้ามเนื้อมีน้อย
ใช
เอ้ย
่
เออ
อืม
วันนี้เหนื่อยนะเนี่ย
เออ ฝั่งเต้นก็ชี้กลับเฮ้ยอย่าเล่นเยอะเดี๋ยวช้ำ
โทษนะฮะยืนเขย่ากันหน้ากระจกยังไงเนี่ย อะไรกันเนี่ยเฮ้ย
เออ
เออ
ครับอ่ะกลับไปที่ บุงกี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เต้นก่อนเดี๋ยวให้เต้น
เพื่อนผมยังไม่จบ
อ๋อเต้นอ๋อโทษโทษโทษ
ให้เต้นก่อน
ครับ
ก็
โหนี่จับปลามันมากเลยเนี่ย
ขำไม่ ค่ะ ดีค่ะ
ไม่ไม่ใช่สวิงบ้าเสื้อ
อ๋อโทษโทษ
เอาไว้เป็นอาชีพเสริม
ครับผม
ก็ ยังขำอยู่เลยอ่ะก็ถ้าเกิดได้สลับร่างก็คงจะรู้ทุกรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเตชินนะคะ
อืม
ในชีวิตประจำวันสาวกี่คน
มันแน่
หรือว่าแฟนคลับยังไงก็อยากจะรู้สึกว่าแฟนคลับผู้หญิงมากรีดกรีดพี่เตขอหอมพี่เตขอกอดเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็อยากเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะ
ครับ
อ๋อทุกวันนี้คือแฟนคลับวิ่ง
ก็ดีนะ
คุณคงไม่ได้สัมผัสหรอก
ทำไม
เพราะผมไม่ค่อยมี
อืม
บ้ามีทั้งคู่
ล้อเล่น
บ้าฉันก็เห็นเธอแบบ
เออ
ล้อเล่นเออก็ก็มีบ้างอ่ะคำถามต่อไปน้องอะไรนะ
ว่าโอ้โห อืม
มุงกี้
น้องกี้
บุงกี้แต่ชื่อแรกชื่อ
โอเค
ขอบคุณครับ
เหวินนะเหวินอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหวิน
แล้วเปลี่ยนเป็นบุงกี้อะคิดดูดิ
มุงกี้
ถูก
เออมันเปลี่ยนไปได้ไงวะ
เพราะโทษนะขออนุญาตคุณผู้ชมครับขอถามก่อนทำไมถึงเปลี่ยนอะ
อะไรครับ ก็แบบว่า
เมื่อกี้ถามแล้วนี่ใช่ไหม
อืมฮะ
ถามแล้วพี่ถามแล้ว
ทำไปแล้วเพื่อนเรียกไง
แต่เหตุผลของเขาเราไม่
แต่ไม่ได้ฟัง
เออ
เข้าใจ
เออไม่เข้าใจไงเอาแบบจริงๆทำไมถึงต้องเปลี่ยนเป็นบุงกี้จาก
โอเค
ไม่ไม่ไม่คิดจะ
เหวิน
ก็
ไม่ไม่คิดจะเปลี่ยนตัวเองมั่งฮะไม่นอกจากเปลี่ยนชื่อเนี่ยก็เปลี่ยนตัวเองไง
โอ้พี่ โอ้พี่
ไม่ถ้าเกิดลองเปลี่ยนเป็นอเล็กซ์อะไรอย่างเงี้ย
เออโอ้โหออกยุโรปเลยนะ
โอ้
อเล็กซ์
ไอ้อย่างงี้หญิงหญิงก็กรี๊ดตึมขึ้นมาเลยแล้วสิครับแหม
แต่หน้าเขาโซนญี่ปุ่นต้องชื่อออกญี่ปุ่นหน่อยนะ
โอ้โห
ชื่ออะไรฮะ
พวกอาซาจิพวกอะไรอย่างเงี้ยน่ารักไป
โอ้น่ารัก
ผมว่าจะเป็นฝรั่งเศสดีกว่า
อะไรฮะ
ว่า
มองดูโวลอกระดอมายังนะครับ เนี่ยน่าจะเป็นประมาณนี้ น่าจะได้
โอ
เอาโห้เอาไปข้ามเหอะเดี๋ยวขยี้แล้วหยาบกันอีก
ภาษาเขมรก็มาป้าบเลย พอเหอะ โอเคข้อต่อไปเลยดีกว่า
ครับ
ครับ
คือผมสังเกต
เข้ารายการให้หวะ
มือ
ข้อต่อไป
ดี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 ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไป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 
โอ้ ยโอ้ยอย่างงี้โอ้ยผมเขินนะเนี่ยก็คือ
มุงกี้คือเกิดมาแล้วเป็นอย่างนี้เลยป่ะฮะหรือว่าหรือว่า
น้องน้องเขาตั้งใจเรียนน้องเขาเรียนเก่งมากนะ
เปล่า
จริงเหรอ
จริง
จริง
อ๋อเนิร์ดอะเป็นเนิร์ดเหรอ
ว่า
เนิร์ดเนิร์ดเด็กตู้อะ
โอ้โห โอ้ขนาดนั้นเชียวโอเค
โหอะไรเรา
ถามสิเฮ้ย
กระดาษไม่ขัดอยู่โอ้ ก็คือเห็นบอกว่าผมฟัง
แล้วที่โรงเรียนมีเพื่อนคบบ้างไหมอะ
โอ้
เอ้ยอ่ะเขาจะไอ้นี่แล้ว
ครับผมว่าเลยครับพี่ ว้า ว้าครับพี่โอ้เฮียโอ้ รอไปเลยว่าก็คือผมผมฟังเพลงของพี่ๆทั้งสองคนแล้วก็แบบเพราะมากเลยผมอยากจะถามว่า
อืม
ศิลปินในดวงใจของพี่เต้นกับพี่ เตชินเนี่ย
เนี่ยไปไปเดินเดอะมอลล์ท่าพระแถวบ้านผมโดนไถตังกระจายเชื่อป่ะมา
ใครบ้างครับพี่
ดูดิดูดิ
ทรงเนี้ย แม่งไถกันเละอ่ะ
โอ้ยแบบ
มันทรงไหนอะเนี่ย
คือขาผมสั้นเกินแล้วและคือขาผมสั้นเกินแล้วกางเกงยีนก็ยาวไปเลยครับ
อ๋อซื้อไม่ไม่ไปตัดอ่ะไม่ไม่รู้จักร้านตัด
เออ
ไม่ตัดเสียของ
กางเกง อ๋อ
เหรอ นี่มาไอไทม์เอมาไอไทม์บ่อย
อ๋อครับผม
มาชั้นสามแปดบ่อยคุณผู้ชมครับมาถึงนะชุดนักเรียนนะเสื้อดำมาเลยเหงื่อเต็มถุงเท้าดึงตึงถึงนี่
อืม เป็นเขาเรียกเม็กซิกันฮิปฮอป เม็กซิกันฮิปฮอป
นี่ไงเหวินเหวิน
ตาย
เนิร์ดนะ
มุกกี้ครับ
เออปุกกี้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 
อ๋อบุงกี้บุงกี้บุงกี้
โอเค
ขอโทษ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 เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะพี่ลืมหมดละ
คือเอ้าเอาขอโทษเลย
ถามว่าอะไรถามว่าอะไร
ก็คือคำถามก็คือว่าผมฟังเพลงของพี่เตชินกับพี่เต้นเนี่ยเพราะมาก
ปกติบุงกี้กินข้าวนี่เอาข้าวใส่ปาก
พอครับพี่ไอ้ผมถามเลยโอ้
โอเคโอเคไม่ขัดละไม่ขัดละ
โอ้ โอเค ถ้าขัดนี่อื้อหือเอาเอาตายแน่นอน
อ้าว
โอ้โห
เอาตายที่ว่านี่คือกอดที่แนบแน่นเลย
เฮ้ยจริงๆถ้าไปเดินเดอะมอลล์ท่าพระแถวบ้านผม
โอ้โห
ตังกระจายจริงๆเลย
เออเออเออ
หมดตัวกลับบ้านอ่ะ
อ๋อ
โอ้พอเหอะเขาเหนื่อยแล้วโอเค
เฮ้ยเร็ว
ก็
อย่าไป
เตชิน
คือว่า
แกล้งน้องไม่เอาเพราะว่าน้องน้ำท่วมแล้วเชื้อราเข้าสมอง
อ๋อจริงเหรอ
ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นถึงเข่าถึงขาพอแล้ว
แล้วสตาร์ทจากเล็บเท้าด้วยนะ เอาจากเล็บเท้า
อ่าโอเคโอเคเวลาเราน้อย
เมื่อกี้เออจะถามอะไรนะ
ก็คือจะบอกว่าผมได้ฟังเพลงของพี่เตชินกับพี่เต้นเนี่ยเพราะมาก
ครับ
ก็เลยอยากจะรู้ว่าศิลปินในดวงใจของพี่เต้นกับพี่เตชินเนี่ยเป็นใครบ้างและเพราะอะไรถึงชอบ
อืม
โอ้
จริงๆก็ถามว่ามีศิลปินในดวงใจบ้างไหมพี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่น้องน้องอยากเป็นพิธีกรไงอยากลองดูว่า
อ๋อต้องปูปูให้มันเข้าให้
อ่า
อ่าแล้วแบบ
สวยๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
โอ้เข้าอะไรอย่างงี้เออ
ขนาดนี้
เลิศเลิศก็ความจริงแล้วมีหลายคนค่ะไม่ได้ไม่ได้มีแค่คนใดคนหนึ่งแต่ให้ยกตัวอย่างได้อย่างเช่นพี่ดาพี่คิมอะไรเงี้ยค่ะพี่โรสก็ชอบ
ครับ อืม โอ้เป็นสาวที่มีพลังเสียงเ
พลังทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ค่ะอย่าง
ป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ส่วนส่วนถ้าเกิดเป็นของแบบว่าต่างประเทศก็จะเป็นแบบบิยองเซ่มาลายแครีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อือหือ
โอ้ยเต้นเต้น
เอวิลลาวินอะไรเงี้ย
เต้นนี่สามารถเต้นเป็นบิยองเซ่ได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยว่าว่าไม่ได้ไม่ได้
จริงฮะ โหแล้ว
ไม่ได้
เออ
อย่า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 
ผิวเผลได้เลยนะ
จริง
อย่า
ว้าเออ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 
เต้นยังไงอะ
อ่ะ
ยังไม่รู้เลยว่ามันเต้นยังไงจะให้เต้นเออ
อ่ะผมแซวเล่น
เออเอาเตเอาไป
ไปเล่นส dead air เลย เล่นสพิธีกรเข้าไม่ถูกช่องเลย
หนัก
ยังไงเนี่ย
หนักตามบงกี้ไปแล้วเขาเรียกว่าออสโมซิส
อ่ะโอเคก็คืออยาก
ครับ
ทำไมเหลือเตชินเตชินเออเตชิน
มีศิลปินในดวงใจ อ่าอ่าโอเคต่อไปเตชินครับ
ครับถ้าให้ผมเกริ่นเรื่องศิลปิน
ครับเออเอาเอาเอาให้ครบ
อ่ะเอาจริง
อ่าของไทยก่อน
ศิลปินในดวงใจในไทยนะครับก็จะเป็นพี่เบิร์ดธงชัยครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็เอ่อ
อืม
พี่บี้พี่บี้นี่เป็นไอดอลผมในเรื่องของเขาเรียกว่า
อืม
เตชินแค่ขี้มูกอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ
การไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่
คันตรงนี้ครับ
อ๋อครับครับ
ครับเออพี่บี้เนี่ยเป็นไอดอลทางด้านเรื่องของการพัฒนาตัวเองครับอืมผมชอบเขาตรงนี้เขามีความพัฒนาสูง
อืม ครับผม
ส่วนต่างประเทศน่าจะเป็นไมเคิลบูเบ้ครับ
โอ
โอ้โหคน้นี้เสียงดีมากนะ
ใช่อะไรร้องเพลงโฮมใช่ไหม
โฮมใช่
โฮมโฮม
ชอบมากตอนนี้น้ำท่วมแล้วฟังเพลงไอ้
ดอกไม้ ดอกไม้ประตู
ดอกไม้ประตูแจกัน
จากกันดินทรายต้นไม
แจกันดินทรายต้นไม้
ไม้ยาว
ใหญ่เอ้ย
ใหญ่
ใช่
ใช่เหรอ
ฟังแล้วคิดถึงพ่อป่ะ
อันนั้นอันนั้นพิธีไหมฮะ
ฮะ
ทีชัยเดชไหมครับ
มุงกี้รู้จักป่ะฮะบูเบ้ไมเคิลบูเบ้
อ่ะรู้จักครับผมรู้จักครับ
สนิทกันสนิทกันไหมฮะ
<laughs> ไม่ได้ชอบชอบฟังเพลงเขาเขาเพลงเขาเพอมาก
ครับ
เคยเคยโทรไปคุยกับเขาไหมเคยโทร
อะไรอย่างนี้ โอ้โห ไม่รู้เบอร์เขาเลยแหม
เออเออเออเด็กผมเด็กผมเด็กผม
ว่ายไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้แหมเขินผมเขินนะเนี่ยโอ
เรามาคุยกับ
้
กระปุกบ้างดีกว่า
อาตาย
เออ
กระปุกโชว์ลอยเลยโชว์
ครับ
มาถามลอยๆเลย
กระปุกอยากถามอะไรไหมฮะ
ก็
อืมกระปุกไม่มาเต็มจริงนะคุณ
เต็มซุ้ม
เต็มซุ้มเลยเต็มโต๊ะอ่ะ
ขอบขอบยี่สิบ
โห วางล้นอ่ะ
เชิญครับกระปุกครับ
ถ้าเป็นสนุกก็ต้องขี่โก่งอ่ะ
อ่ะ
อ๋อโทษโทษโทษ ต่อเลยค่ะครับผม
ก็ปีใหม่ปีเนี้ยค่ะแล้วแบบว่าพี่เตกับพี่เต้นอยากจะจัด meeting กันไหมถ้าจัดไปด้วยกันไหมไปกับแฟนคลับด้วยกันเลย
อืมไป
อืม
ไปไหม
ที่ไหนอ่ะ
ที่ไหนอะไรยังไง
ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงก่อน
อ๋อก็ถ้าเกิดมีเดี๋ยวแฟนคลับจะช่วยจัดด้วย
อืม
ใช่
อ๋อ
อยากไปไหม
เออเพราะว่าพี่เตผ่านมาหลายรอบแล้ว
อ่า
ครับ
อ่า
อืม
พี่เขามีงานกันหรือเปล่าไงประเด็น
เออ
ไม่ใช่ลืม
นั่นไง
อ่ะมุกกี้อยากไปงานแฟนคลับไหม
อ่ะตอบเลยตอบแทนตอบแทนพี่เตชิน
อ่า
คิดว่าเป็นเตชินเลยตอบคำถามนี้เออ
ใช่สมมติว่าตัวเองเป็นเตชิน
เออถ้าเป็นผมนี่นะครับก็อยากจะเป็นหนูนาหรือไม่ก็โอลิฟมากกว่าอะไรอย่างนี้ <laughs> อะไรครับ
เขาถามว่า
อ้าวไม่น่าโยนไปเลยรู้ป่ะ
อะไร อะไรผมไม่รู้คำถามผมไม่รู้คำถามแหม
มาน้อยเสีย
เฮียเฮีย
อะไรครับพี่
เฮียใจเย็นนะเฮียใจเย็นนะ
อ๋อผมใจเย็นอยู่แล้วแหม
เขาถามว่า ปีใหม่ปีนี้
อ่า
อยาก meeting ไหม
อืม
โอ้เออถ้า
อืม แล้วเมื่อกี้ตอบว่าอะไร
เฮ้ยแต่สองคนนี้หน้าคล้ายกันเนาะ
ผมผมไม่รู้ว่า
เออ
ผมไม่รู้ว่าอยากเป็น meeting กับใครมาก
เออเออเออ
เออถ้าเป็นผมก็ก็ก็อยากจัดนะครับผม
ยังจะเล่นอีกเหรอ ยังจะเอาอีกเหรอ
ก็ถามที่เขาถามแล้วแหม
อ่าถามให้เตชินกับ
ผมขอโทษแฟนๆนะฮะผมไม่น่าโยนไปเลย
เออ
อ่ะเริ่มที่คุณเต้นก่อนครับ
อ่า ก็ถ้าจัดถ้าจัดก็ก็ไปอะค่ะจะไม่ลืมเหมือนเตชินนะคะ
อืม เยี่ยมเพื่อนรักกันเนาะเพื่อนรักกันเราเป็นเพื่อนรักกัน
<laughs> ก็จะไปอะ นะ
ครับ ถ้าจัดก็ไปแหละครับ จะไม่ลืมเหมือนเต้นหรอกครับ
อืม
อ่ะฮะ
อ่า
อืม
เฮ้ยล้อเล่น
เออ
ก็คือเรื่องของเอ่อการจัด meeting หรืออะไรพวกนี้ยังยังยังบอกไม่ได้ว่าจะจัดอะไรยังไงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจัดเหมือนกันก็จะเป็นได้เป็นการรวมแฟนๆของเราเองนะฮะ
อืม ใช่
อืม
แต่ณตอนนี้ ยัง ยังก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวดูกันไปก่อนแล้วกันถ้าว่างก็เดี๋ยวจัดกันแน่นอนครับ
อืม อ
อืมแฟนคลับืเยอะไหมแฟนคลับรวมตัวกันเนี่ยประมาณกี่คน
ม
ก็ถ้ารวมถ้าถ้ารวมได้ก็ประมาณสามถ้าสามสิบก็ได้อ่ะสามสิบสี่สิบ
นะ
โอ้
ไม่เท่าที่เรารู้จักที่เป็นแฟนคลับของทั้งสองคนเนี่ย
ทั้งหมดเลยอ่ะ
เออประมาณ
ถ้ารวมน้อง
ถึงถึงสามล้านคนไหม
โอ้โห
โอ้โห
พี่คะสามพันให้ถึงก่อน
นั่นแฟนคลับหรือว่าชุมชนเนี่ย
เออ
เออมันเยอะเลยขนาดนั้น
อ๋อ
อ่ะโอเคเคลียร์นะทุกปัญหานะ
เออ ครับผม
ถ้ามีปัญหาอะไรในใจเดี๋ยวค่อยถามข้างหลังเพราะว่าตอนนี้เวลาหมดแล้ว
ใช่
นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆน้องกระปุกนะครับ
ครับผมขอบคุณบุกกี้ด้วยครับผม
น้องพี่ด้วยครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวช่วงหน้า
บุกกี้พกของมาเยอะแยะเลย
เดี๋ยวช่วงหน้าแชทชิวๆเลยอยากถามคำถามอะไรคุณผู้ชมส่งมาได้เลยนะครับเดี๋ยวถามให้ทั้งน้องเต้นแล้วก็น้องเตชินเลย
นะฮะ ครับ ครับ
นะครับตอนนี้พักกันสักครู่ครับ